นึกว่าผิดช่องค่ะอ้าวคุณไมค์โมบายถูกต้องแล้วครับเป็นช่องพระอาจารย์นะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ทั้งเบิดเลยอาจารย์บัดนี้บ่ได้สวัสดีลุงนะได้ครับบัดนี้
นะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับลุงพลก็จะ ไลฟ์นี้นะครับลุงพลก็อยากจะแจ้งข่าวนะครับแจ้งข่าว ให้ FC สายบุญทุกท่านนะครับได้ร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพนะ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้ว่าอาจารย์
บอก
บอกกำหนดอะไรครับ
เดี๋ยวให้พวกนี้เขาบอก
อ๋อ
ลุงบอกแบบ
โอเค <laughs> นึกว่าผมบอกแล้วอาจารย์จะได้มีคนมาจองมันเบิดเลย
เปิดใจสบายสบายพอ ไม่บอกว่า ไม่เอา
<laughs> ลูกศิษย์ต้องหาว่าต้องเอาครับเรียนรุ่นนี้ <laughs> ให้สายบุญเขามีเป็นเจ้าของ ก็ ถ้า FC ท่านใดนะครับอยากจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพนะครับก็ไปดูที่ช่องนะครับช่องของหนุ่มทัศนชัยนะครับ ศิษย์พระอาจารย์พลนะครับ ตอนเย็นใช่ไหมตอนเย็นหนุ่มจะ ทำคลิปลง
เอาให้ดู
นะครับ ก็เข้าไปดูติดตามนะครับ ไปดูติดตามนะครับ โชว์ได้ไหมอาจารย์
ได้เอาให้ป้าแตนอันหนึ่ง
ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นรุ่น ปลดหนี้ใช่ไหมครับ
กดนี่
ครับ
อยู่ไกล
ครับ
เราเข้าใกล้กล้อง
อันนี้ เป็นเลท ทองนะครับ ราคาบูชานะครับ
ไม่อันนี้พระอาจารย์ไม่ให้บูชา
อ๋ออันนี้
คนทำบุญ
อ๋อร่วมทำบุญนะครับ
เป็นเจ้าภาพกฐิน
เป็นเจ้าภาพกฐินเนาะ ผมใส่ได้ป่ะ
ของลุงใส่ได้อยู่
ใส่ได้ป่ะอาจารย์
ลองดู
แน่นพอดีครับ
พอดี
น่าจะได้อยู่
แน่นพอดีครับแต่อ้วนก็นี่เลย ได้ไหมพี่
ได้ครับลุง
ผมว่าไม่ได้
ได้พอดีครับแต่ว่ามันแน่นหน่อยครับลุง
พระอาจารย์เคาะหัวให้ลุงหน่อยโอ้ยสั่งว่า
อาจารย์ข้อหัว